สวัสดีค่ะ ช่องมาดามทำสวนค่ะ มื้อนี้บุ๋มจะพามาเบิ่งดินหมักค่ะพี่น้อง บุ๋มลองเฮ็ดดินหมักเบิ่งค่ะ เป็นดินหมักเปลือกไข่ เป็นดินในบ้านเราธรรมดานี่ล่ะ ดินที่บุ๋มเคยปลูกพืชปลูกผักมาค่ะ บุ๋มก็เอามาหมักใส่เปลือกไข่แล้วก็ปุ๋ยขี้ม้าของปีกายนั่นเนาะค่ะ ที่ถ้าเป็น เอฟ ซี เพิ่นก็จะจำได้เนาะที่บุ๋มไปเอามูลม้ามาตากอะค่ะ มูลม้าที่บุ๋มบ่ได้เอาลงหมักในถังอะค่ะ ที่เขาเหลือบุ๋มก็เลยเอามาหมัก หมักดิน หมักเปลือกไข่ แล้วก็มันจะมีน้ำหมักค่ะ เป็นจะมีน้ำหมักพืชผักเศษอาหาร อันนี้หมักได้ตั้งแต่จักเดือนแล้ว สี่ สี่ห้าเดือน เปลือกไข่บ่ละลายค่ะพี่น้อง นี่ ทางที่ดีบุ๋มว่าเปลือกไข่น่ะ เราควรที่จะเอาไป ไปบดละให้ละเอียด แล้วก็เอาไปคั่วก่อนเนาะค่ะเนาะ นี่ ห้าหกเดือน ห้าเดือนหกเดือนนี่ เปลือกไข่บ่ละลาย มันต้องใช้เวลาค่ะ นี่ ดินนี่ล่ะ นี่บุ๋มจะลองเอาไปปลูกบักพริกเบิ่ง คือจะเอาไปผสมกับดินใหม่เบิ่งค่ะ ดินใหม่ดินออร์แกนิก อันนี้ก็ดินออร์แกนิกค่ะ นี่ซื้อมาตั้งแต่สี่ห้าปีคืนหลังก็ใช้หมุนเวียนกันไปค่ะ ปลูกพืช ปลูกพืชปลูกผักต่างๆนานาในสวนนี่ค่ะ ใช้สลับกันไป ทุกครั้งที่เราจะนำมาใช้เราก็เอามาปรุงก่อนค่ะ ปรุงเพิ่มธาตุอาหารลงไป ใส่อินทรีย์วัตถุลงไป ใส่อิหยังแหน่ ถ้าเราปรุงบ่ได้เราก็ค่อยมาบำรุงเอาตามหลังก็ได้ค่ะ แต่ว่ามูลม้าเบิ่ง มูลม้าบุ๋มย่อยสลายดีแรง นุ่มๆ นุ่มๆฟูๆนี่เห็นบ่คะ นุ่มๆฟูๆ ตากไว้บุ๋มเทออกจากกระสอบค่ะ นี่เห็นบ่ เทออกจากกระสอบเมื่อวานนี่ฝนเทลงมาใส่เย็นสบายเลยมื้อนี้ หลังจากที่ร้อนมาเป็นสัปดาห์ ก็บ่ถึงกับร้อนคักค่ะ ร้อนยี่สิบห้าองศา ช่วงนี้มัน มันยังบ่เข้าหน้าร้อนเนาะ มันยังอยู่ในช่วงสปริง ฤดูใบไม้ผลิอยู่ค่ะ อีกสองเดือนพู้นล่ะพี่น้องค่อยจะเข้าหน้าร้อน แต่ก็ยังดีที่มีฝนมา พอได้รองน้ำฝนไว้รดพืชรดผักค่ะ ค่าน้ำแพงแพงอยู่ ค่าบ้านก็ขึ้น ภาษีบ้านก็ขึ้น ภาษีธนาคารก็ขึ้น มันคือบ่ขึ้นภาษีเงินฝากแหน่เนาะฮึ <laughs> ภาษีเงินฝากคือบ่ขึ้น นี่เปลือกไข่ เปลือกไข่ไก่ เอามาบดบดบดไว้ถ้าใส่พืชใส่ผัก ผสมดินลงไปโลดค่ะ มีหยังก็ผสมไปโลด ปรุงดินได้อิหยังก็งาม ปรุงบ่ได้ก็ค่อยบำรุงเอาทีหลังก็ได้ค่ะ บุ๋มจะเทกระสอบนี่ ที่แรกบุ๋มว่าบุ๋มจะเทผึ่งไว้ ผึ่งไว้เขาแห้งเขาหยัง แมงอันนี้บ่ได้เป็นมิตรเด้อค่ะเด้อนี่ แมงอันนี้ แมงลูกบอลนี่บ่ได้เป็นมิตรกับพืชกับผัก เขาช่วย ช่วยย่อยสลายก็จริงอยู่ค่ะ ย่อยสลายซากพืชซากสัตว์ก็จริงอยู่นี่ แต่ว่าเขากินรากพืชเราพร้อม กินฮอดใบพู้นเดะเนี่ยค่ะนี่ กินใบพืช กินรากพืช เขาจะฝังโตอยู่ในดินค่ะ ยามมื้อแลง ยามมื้อแลงนี่ เขาจะออกมากินพืช กินใบพืชใบผักของเรานี่ สังเกตเบิ่งดีดีโลด ใบผักผู้ใดแหว่งนี่ ในสวนบุ๋มอาจจะบ่มีโตทาก อาจจะบ่มีหอย นี่ล่ะโตนี่ล่ะนี่ โตนี่ล่ะมากินผักค่ะ หาเบิ่งดีดีออกมาเบิ่งโลดยามมื้อแลงน่ะ ไต่ไฟเบิ่งโลดค่ะ ปีนขึ้นไปกิน ไต่ขึ้นไปกิน บักต้นกล้าบักพริกบุ๋มกล้าไว้ก็ใบแหว่งหมด เหลือแต่ตอ เหลือแต่ก้าน ดิน ย่อยสลายดีอยู่แต่ว่าเปลือกไข่ยังคงที่ เปลือกไข่ต้องบดให้ละเอียดกว่านี้ เอาไว้แบบนี้ล่ะ ให้ร่วนซุย ให้ดินร่วนซุยโปร่งๆไว้ปลูกบักพริกค่ะ นี่ ดินออร์แกนิก เอามาให้เบิ่งส่ำนี้ล่ะค่ะ ช่วงนี้ยังบ่ทันได้ถึงเวลาย้ายลงปลูกบักพริก ต้นกล้าพริกกำลังอนุบาลอยู่ค่ะ นี่ล่ะดินของบุ๋ม เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งกันค่ะว่าเราจะไปเฮ็ดแบบใด แต่ละสูตรแต่ละปีบุ๋มก็เฮ็ดบ่คือกันเดะค่ะ เพราะว่าบุ๋มบ่มีอัตราส่วนด้านการผสมค่ะ ปรุงได้แบบใดก็เอาแบบนั้นเลย เป็นดินก็ใช้ดินวนเวียนกันไปแบบนี้ล่ะค่ะ ดินในบ้านในสวนเรานี่ล่ะ เปียกซ้ำ เดี๋ยวตากไว้อีกจักสองมื้อก่อน จั่งสิได้ไปผสมลง ลงในกระถางไว้ค่ะ รอปลูกพริก คลิปนี้บุ๋มก็มาส่ำนี้ล่ะค่ะ บุ๋มเอามาให้เบิ่งเป็นดินหมัก ซุเทื่อบุ๋มก็บ่ได้หมักเดะค่ะ บุ๋มผสม เพราะว่าดินมันว่างเนาะ ดินว่างก็เลยเอามาหมัก เอามาใส่หมัก มันมีพวกพืชเศษพืชเศษผักจั่งซี้นะค่ะ เศษน้ำหมัก น้ำหมักที่เรากรองจั่งซี้ น้ำหมักเศษอาหาร น้ำหมักมูลม้าที่เรากรองเอาน้ำไปรดพืชรดผักแล้ว อ่า เขาเอิ้นจั่งใด กากมันแหมค่ะ กากมันเราก็เอามาผสมนี่ ผสมใน ในดินค่ะ เอาผสม เอามาหมักไว้ ถ้าปลูกพืชปลูกผักอย่างอื่นต่อไป ดินปลูกพริกกับดินปลูกผักในสวนนี่แบบเดียวกันเลยค่ะ เป็นดินอันเดียวกัน เราบ่ได้มีสูตรใดสูตรใดเนาะ แค่บุ๋มเฮ็ดให้เบิ่งว่าบุ๋มเฮ็ดแบบใด ปลูกพริกก็มี เอฟ ซี หลายคนเพิ่นถามมาว่าใช้ดินหยัง ปลูกแบบใด ดูแลแบบใดจั่งซี้ค่ะ หลายคนค่ะ นี่บุ๋มก็อยากเอามาให้เบิ่งส่ำนี้ล่ะค่ะ เป็นดินในบ้านในสวนนี่แหละ ดินที่ใช้มา สี่ปีห้าปีแล้วค่ะใช้วนไปวนมาอยู่นี่ แต่ก็ปรุงมาเรื่อยๆเนาะค่ะ ดินยิ่งปรุงยิ่งงามเด้ค่ะพี่น้อง ผมไปก่อนเด้อค่ะเด้อ คลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ค่ะ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆเด้อค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ